สำหรับเคสที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะวิธีการใช้ทำยังไงนะคะหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตอนเช้านะคะเราจะใช้ i n s a n d i e l เเลเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ในลักษณะกดลงไปแบบนี้นะคะจะไม่ถูซ้ำทิ้งไว้สักครู่นะคะให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมลงไปสู่ผิวนะคะจะสังเกตว่าเนื้อเนื้อที่เป็นหลุมนะคะก็จะค่อยๆถูกเติมเต็มขึ้นนะคะผิวจะเริ่มฟูขึ้นเรียบขึ้น สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่นจะมาเทสสินค้ากันนะคะที่ชื่อว่าอิน t าลี่เอเลตัวนี้นะคะใครที่มีปัญหาหลุมสิวแบบนี้ค่ะเดี๋ยวดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะประมาณ2-3านาทีค่ะหลุมสิวที่เป็นแบบนี้ค่ะจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะวิธีการใช้นะคะ<ม>ก็คือเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเป็นหลอดแบบนี้นะคะแล้วก็หักหลอดออกมาแล้วก็พอใช้เสร็จก็อีกด้านหนึ่งปิดนะคะเดี๋ยวนุ่นจะดิดทีแล้วลองใช้ให้เรา วิธีการใช้นะคะก็คือให้เราพรมน้ำมะค่ะไปในบริเวณที่เราต้องการทานะคะอันนี้คือน้ำเปล่านะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะแล้วก็ทําให้ครีมาคาะ่ะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือน้ำเปล่าเทิ่มใส่เนาะโอเคพอเรามีความชุ่มชื้นตรงผิวตรงนี้แล้วค่ะก็คือบิดครีมออกมานะคะถ้าใช้ครึ่งแก้มแบบนี้ค่ะก็คืออาจจะปริมาณนี้นะคะเยอะนิดนึง แล้วก็วอร์มคีมาค่ะแล้วก็แต้มไปในบริเวณที่เราต้องการให้มันตื้นเลยนะคะอันนี้อาจจะบีบเยอะไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากนี้ประมาณสองถึงสามนาทีอะคะ่ะจะทําให้หลุมจิ๋วที่เราเป็นอะคะ่ะตื้นขึ้นมาไหมนะคะอันนี้ใช้ไม่หมดนะคะเพราะเราบีบเยอะไปนิดนึงทาแบบนี้ทาให้ทั่วค่ะแต้มแต้มแต้มให้ทั่วนะคะโอเค พอทาเสร็จแล้วค่ะก็คือให้เราเปิดพัดลมมาค่ะเป่าเอาไว้ได้เลยเพื่อเร่งทําให้ขีมค่ะแห้งได้เร็วขึ้นนะคะชิมตัวนี้ค่ะทาหนึ่งครั้งเนี่ยจะบล็อกริ้วรอยถึงใต้ตาหลุมจมูะค่ะไว้ได้ประมาณ6-8ชั่วโมงนะคะแล้วแต่สภาพผิวคนแต่ว่าถ้าลูกค้าใช้ต่อเน,นื่อง3-6เดือนนะคะจะช่วยให้กระชับขึ้นได้ค่ะประมาณ50-8 0เลยนะคะ พี่ถ้านนีจับเป็นหลุมสิวตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลุมสิวที่เป็นเนี่ยจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะมีผลที่ทําให้หายถาวรได้ะคะ่ะแต่ว่าลูกค้าต้องใช้ต่อเนื่องแล้วก็ช่วงแรกค่ะนุ้นแนะนำนิดนึงก็คือให้เราใช้ก่อนนอนสักประมาณสามถึงสี่วันก่อนเพื่อทําให้ตัวเราเอง่ะคะ่ะคุ้นเคยกับขีมมากขึ้นก็คือใช้หน้าขึ้นหรืออะไรง่ายขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูไปอีกสักประมาณ ครึ่งนาทีนะคะตอนนี้ก็คือตื้นขึ้นมาเกือบร้อยปร์เซ็นแล้วนะคะอันนี้คิมยังซึมไม่สุดนะคะก็จะเหลือ,ลอแท่รอยแดงจากสีอุมนค่ะ โอเคอันนี้คือตื้นสุดแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราสังเกตนิดนึงนะคะกล้องเดี๋ยวซูมเข้ามาสังเกตนะคะว่าตรงหลุมจิ๋วที่เป็นนะคะเมื่อกี้จะเป็นเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียบเนียนไปแล้วนะคะนี่ค่ะถ้าเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะให้เราติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ